Okay, let's go.
ละครเรตติ้งคือโอ้โห
ก็อยู่
กรุงเทพสี่เลย
ใช่ค่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างพึงพอใจ
เออ
แล้วก็กระแสตอบรับดีเกินคาดค่ะสำหรับน้ำผึ้งขมนะคะ แล้วก็มีตอนนี้ on air ปรับผังเป็น on air ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเลยก็คือสี่วันติดเลยนะคะสองทุ่มครึ่งค่ะทางช่องสามค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าบทบาทของเราก็คือทุรนทุรายเขาเรียกปากบั่น
คือจริงๆแล้วอ่ะมันยาวกว่านี้แล้วเขาอ่ะเอ่อถูกตัดตัดทอนลงให้มันกระชับขึ้นฉากมันก็เลยจะเหมือนแบบว่ามีร้องไห้แทบทุกวันนะคะ
เออเออ
คนก็เลยจะแบบว่าพอเจอตัวจริงก็จะแซวแบบเอ้านุ้ยยิ้มเป็นเหรอยิ้มเอ้ยยิ้มได้ด้วยอะไรเงี้ยวันนี้ไม่ร้องไห้เหรออะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้มันมีดราม่าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอยี่หว่า
ก็คือดราม่าเยอะมากๆ เพราะว่าเอ่อในบทละครนะคะเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบ แล้วก็ยังแบบ ทำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะว่าแบบทุกอย่าง ผูกขาดด้วยแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออุ้ยเราต้องย้อนไปไปยี่สิบครั้ง
ใช่ค่ะ แต่ตอนนั้นก็คือถ่ายมานานมากแล้วก่อนโควิด
อ๋อ ช่วงโควิด
ก่อนโควิด
สองปีเห็นได้ข่าวว่าถ่ายสองปีเลย
ถ่ายอยู่สองปีแล้วช่วงนั้นยังใส่ชุด พี พี อี ถ่ายอ่ะลำบากกันมากอะค่ะใช่
เออเห็นว่าบากบั่นขนาดพี่โดมเขาบอกว่าจับจนเขียวเพราะว่าผู้กำกับไม่สั่ง
คือ ตอนแรกพอเล่นกันเบาๆแล้วมันก็ดูไม่สมจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวาก็เลยบอกพี่โดมว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยคือแบบโยนหวาได้เลยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหวาเขียวง่าย <laughs> เขาเขาแบบว่า
เออ
สงสารหวามากอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ช้ำจริง
ช้ำจริงค่ะทุกวันอะ
คือเต็มตัวเลยไปหรือว่ายังไง
เต็มก็มันเป็น feel เหมือนเขาเรียกว่าไงนะเออ สมัยก่อนนะพี่เหมือนตบจูบเนาะอ่ะตบจ
อ่าแต่ละครตบจูบูใช่ใช่ใช่
บ ซึ่งก็ก็เป็นตามนั้นเลยค่ะก็เป็นนางเอกถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม feedback จากแฟนๆว่ายังไงบ้างหลังจากที่แบบ
ใช่
on air ไป
ก็มีมีหลายฝั่งค่ะแบ่งเป็นทีมมีทั้งคุณปุ๊มีทั้งนุ้ยนางเอกเมื่อไหร่จะสู้อุ้ยเริ่มรำคาญแล้วแต่ก็รอเชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทุกคนก็เป็นเป็นเวที่แบบว่ารอให้นุนุ้ยลุกขึ้นมาสู้ค่ะแต่ก็รำคาญที่นุ้ยร้องไห้เยอะเหมือนกัน
อืม
เมื่อไหร่จะเราจะลุกมาสู้กับพี่จอยสักที
โหเอาความจริงเลยไหม <laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้
เพราะถ่ายไม่ได้
ถ่ายไปนานมาก
มันมีซีนที่ต้องปะทะกับพี่พี่จอยอยู่เหมือนกันใช่ไหม
มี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 เรื่อยๆค่ะใช่แต่ว่าพี่จอยหนูก็ยกให้เป็นอาจารย์เนี่ยคือเล่นกับพี่จอยมันมากค่ะ
แต่หลายคนก็แซวว่าคนพูดตอนคุณพูดตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ
ใช่ <laughs> ทุกคนเปลี่ยนไปหมดมันแบบมันน่าจะประมาณห้าหกปีแล้วอะค่ะใช่ถ้ามาเล่นตอนเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูน่าจะมี
อีกแบบหนึ่ง
มีเออน่าจะเล่นอีกแบบหนึ่งแล้วก็คงจะมีลูกอ้อนอะไรที่เป็นอีกแบบหนึ่งตอนนั้นคือมาคือแบบงงมากก็เลยเล่นเล่นประมาณนั้นไปอะค่ะ
ตอนตกใจไหมตอนที่ ช่องเขายืมเอาเรื่องนี้มาโยนไม่ได้ผ่าน
คือเขามีวางไว้ในผังมาแบบเรื่อยๆ แล้วก็หลุดออกไป
อ่า
เราก็เลยคิดว่าเออรอบนี้อาจจะแบบหลุดอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้คาดหวัง เขาก็เรียกมาถ่ายสกู๊ปก็เริ่มรู้สึกว่าอ่ะ
ได้ได้มาแล้วมาแล้ว
ได้ได้เลิกละได้เลิกละก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว
ละคร on แล้วได้เงินเลยใช่ไหมครับ
อ๋อได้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  ละครไม่ on หนูก็ได้เงินค่าตัวได้ครบแล้วค่ะ
ค่าตัวได้ครบแล้วเนาะ เออ
แต่แต่จะได้เพิ่มก็ยินดีค่ะ
อ่าเรตติ้งดีก็ต้องขอเพิ่มหน่อย
เออเรตติ้งดีหนูขอเพิ่ม
อ่าแล้วฝากหน่อย
ค่ะก็ฝากน้ำผึ้งขมด้วยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสค่ะสองทุ่มครึ่งทางช่องสามค่ะ
อาชีวิตส่วนตัวกันหน่อยหนึ่ง
แน่
รอนานแล้วได้เลิกยัง
รอนานแล้ว
คือหมอไม่ได้ดูฤกษ์เลยค่ะ แต่ว่าคุยกันมาปีหน้า แล้วก็คงเป็นฤกษ์สะดวกเลย ก็อาจจะ สักวันที่สิบห้าดีไหม
สิบห้าอะไรสิบห้าอะไรสิบห้ามก
สิบห้าเลยนะสิบห้ามกรา
ไม่ไวเกินนี่หนูไม่ได้เตรียมอะไรเลย
รา
คือตอน ตอนนี้ยังไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะ ยังไม่มีชุดยังไม่มีอะไรเลย คือหนูเป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างที่จะทำอะไรช้านิดนึงนะคะ ก็เอ่อทาง organize ก็เริ่มแบบว่าให้ช่วยอะไรไหม คือเหมือนหนูไม่ค่อย ไม่ค่อย move ตรงนั้นสักเท่าไหร่แบบ action เออไม่ค่อย action เท่าไหร่ค่ะ
แล้วแล้วพี่ปอพี่เปิด
พี่เปอร์
เขา action ไหม
พี่ พี่เปอร์ก็เริ่มแบบว่าเริ่มเขียนรายชื่อแขกบ้างแล้วค่ะ
คือเราตั้งเป้าแน่นอนแล้วล่ะปีหน้าแต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนเดือนไหนยังไงกันแน่
คิดว่าปีหน้าแน่ๆค่ะ แล้วก็
จะได้ จะได้มีเข้าคอร์สเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ว่าก็อินอินกับการวิ่งมากๆ มันก็เหมือนช่วยกระชับสัดส่วนไปด้วยค่ะ
แต่ชุดเจ้าสาวยังไม่มี
ชุดเจ้าสาวยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีอะไรเลย
ไม่อย่างธีมงานหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องคิด
เออ
หนูไม่มีจริงๆหนูสาบานได้
ไปบ้าง เออ
ยังไม่มีจริงๆค่ะ
ปีนี้คุยกับพี่เปิร์ไว้ไหมว่าเอออยากเห็นงานแต่งของเราสองคนเป็นธีมแบบไหนอะไร
คุยกันคร่าวๆว่าน่าจะเป็นธีมที่เป็นความสนุกของเราสองคนคือเหมือนเป็นเพื่อนกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขก็อาจจะเป็นเอ่อเหมือนฉลองกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะจัดจัดที่เชียงใหม่เลยป่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นกรุงเทพค่ะ
แต่ว่าเป็นแนวล้านนา
เอ่อล้านนาเนี่ยยังยังกำลังก้ำกึ่งอยู่เพราะว่าหนูก็เป็นคนเชียงใหม่ด้วยก็คงไม่ได้ทิ้งประเพณีเลย ก็คงจะต้องมีแบบเชียงใหม่นิดๆหน่อยๆค่ะ เหมือนแบบว่า
คือเราเราจะจัดสองที่เลยไหมไปแต่ง แบบแนวประเพณีพื้นบ้านที่นู่นแล้วก็มาเลี้ยงที่เชียงใหม่
อืม
ไอ้ที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าเอ่อกรุงเทพน่าจะเป็นจัดจัดฉลองที่กรุงเทพค่ะ
ที่ ที่เดียวจบเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าเชียงใหม่ก็อาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นแค่ครอบครัว
ครอบครัวอ่า
ใช่ค่ะ
ยี่หว่าวางไว้คร่าวๆประมาณไหนต้นปีกลางปี
ต้นปีค่ะ ใช่ค่ะแต่มกราไม่ทันเลยไม่ทำอะไรเลย
ไม่แต่แต่แต่ถ้าต้นปีเธอต้องตัดชุดแต่งงานแล้วไง
สิบห้ามกรา หนูไม่ได้ตัดเลยตอนเนี้ยหนูไม่ได้หลอกนะ
แล้วมันจะทานอะไรเหรอ
เนี่ย <laughs> นี่ทุกคนเป็นห่วงแทนหนูเลยเห็นไหมล่ะ
ไม่คืออีกอย่างนึงสถานที่จัดงานแต่งมันไม่ได้จองกันได้ง่ายๆเธอจองหรือยัง
หนูไม่ได้เอาฤกษ์หนูไม่ได้เอาฤกษ์เพราะฉะนั้นวันที่ฤกษ์ดีแบบว่าคนที่เขาฮิตกันอะ
อ่า
ไม่เป็นไรให้คนอื่นเขาแต่งไปหนูก็จะยึด
เอาเรื่องสะดวก
เอาฤกษ์สะดวกซึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นวันที่สิบห้าค่ะ
อ๋อ
ชอบได้ดูคลิป
เป็น
วันที่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันที่สาม
เอาไปจัง เราจะ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆเอ่อทุกวันที่ สิบห้า จะลงรูปคู่พี่เปอร์แล้วก็เป็นแฮชแท็ก another สิบห้า dude ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็มันเหมือนสื่อสื่อถึงกันเพราะว่าเราอ่ะคบกันวันที่ สิบห้า แหละ
อืม
ใช่ ก็เลยอาจจะ
เป็นเรื่องของเรา
ใช่
เป็นเลขของเรา
เป็นเรื่องเป็นเลขของเรา แต่ว่าเดี๋ยวเดือนไหนยังไง เดี๋ยวก็ดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง
แล้วสถานที่ก็ไม่รู้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ชายเลือก
อ้าว
เออ
ให้พี่เปิดเรื่อง
ทาง ทางผู้ใหญ่เขาว่ายังไงบ้างเขาเร่งไหมเพราะแบบว่า เป็นงานใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เร่งเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่มีใครเร่งได้ด้วยเพราะว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวคือชิลทั้งคู่
เออเหมือน
คนที่ร้อนใจนะอาจจะออกกันไหนแล้วล่ะ
ใช่ตอนตอนเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบ ก็มันจริงๆอ่ะพี่ยังเหมือนแบบ ใช่ค่ะ
แต่แต่ที่อย่างอื่นไม่มีแต่ชื่อแขกมีแล้วมีบอกว่าพี่เปิด list ชื่อแขกแล้ว
โอ้ ยังยังไม่ครบค่ะ มันก็มีทั้งสองฝั่งตอนตอนเนี้ยหนูยังไม่เริ่ม
กี่ร้อยแล้วครับที่พี่เปิด list ไป
ไม่ได้ถามเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าก็คงเป็น พอสมอืมใช่ก็อาจจะเป็นแบบผู้ใหญ่ที่เขาเคารพด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆในวงการด้วยค่ะ
พันคน
ไม่ไม่รู้เลย
Challenger เลย
สนามกีฬา
<laughs> ราชมังอย่างนี้เหรอ ร้อนไปค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณกันที่หว่า
ขอบคุณค่ะ แต่จะพูดจริงนะ หนูยังไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ไม่ติดเลยไม่ ข้างล่างลูก
เดือนสิบห้าไม่มี
หวาแต่งเสร็จแล้วมีลูกเลยไหม
อ่ะ
อยากจะค่ะ
เมื่อกี้ไม่ถามมาถามตอนนี้เออ
เออ เอาไม่ทันเองเอาเออไม่ทัน
ไม่เออเอาเลย
แต่งแล้วอยากมีเลยไหมลูก
ค่ะ ก็เท่าที่เตรียมการกันไว้ก็อยากจะมีเลยค่ะ
โอเค
ใช่
สองคนแต่งไปเลย
แต่ว่าแต่ว่าต้องดูงานก่อนเพราะว่า สิบเก้า มีนาหนังหนูออน
เออ
ก็คือจำไม่ไม่แน่ใจจำได้ไหมก็คือ ตอนนั้นที่ไปเปิดตัวหนังใช่ไหมคะ แล้วก็อีกไม่กี่อาทิตย์พี่เปอร์ขอแต่งงานเลยเพราะตอนนั้นหนูบอกว่าเออยังไม่ไม่รีบแล้วก็ ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย หนูแต่งหนูคิดว่า
เออ
สิบอุ้ยไม่ใช่สิบห้ากุมภาไม่ใช่
มันก็เร็วไป
สิบห้ามีนา
หนูยังจะไปสกีกันอยู่เลย
ไม่แน่
เอ
เขาขอวันที่สิบสี่สิบห้าแต่ง
อ สิบสิบห้าเดือนห้า
เอ
หรอไม่รู้
อ สิบห้าเดือนสิบห้า
สิบห้าเดือนหน้าอย่างนี้เนาะเออช็อกกันไปเลยล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
ตาเหลือกเลย
<laughs> ตาเหลือกเลยหนูตาเหลือกเลย
โอเค
ถ่ายรูป